นี่คนที่คุณแอบชอบอ่ะเขามีความลับบางอย่างอยากจะบอกคุณนะคะเอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่า คนที่คุณแอบชอบกำลังมีความลับบางอย่างอยากจะบอกกับคุณนะคะ เนาะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณแอบชอบน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกคุณนะและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าความลับนั้นคืออะไรไพ่ทายใจ กับแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้จะไขข้อข้องใจมาดูไพ่กันดีกว่านะหากคุณคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันหากคุณคิดว่าใช่เลื่อนผ่านได้เลยนี่เป็นการ random นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเลื่อนมาเจอขนาดนี้แล้วฟังจนถึงขนาดนี้ก็อยู่ฟังกันต่อเหอะเนาะ อ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่าความลับในใจที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกเราแต่ไม่ได้บอกเราหรือไม่กล้าบอกเราตอนนี้คืออะไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ อุ้ยตายแล้ว congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณแอบชอบความลับที่เขาอยากจะบอกคุณแต่ยังไม่ได้บอกคุณหรือไม่กล้าบอกคุณออกไปต้องบอกเลยว่า เขากำลังรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เนาะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาน่าจะมีใจให้กับคุณเหมือนกันนะคนที่คุณแอบชอบเขาน่าจะแอบชอบคุณอยู่เหมือนกันแล้วรู้สึกดีๆรู้สึกประทับใจในตัวคุณเหมือนกันแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความรู้สึกที่อยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคืออยากเริ่มต้นใหม่คุณเข้าใจไหมเริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับคุณนะนั่นหมายความว่านะเขาอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ความรักมาก่อนหน้านี้นะหรืออาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อนหน้านี้แล้วจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ หรืออาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ตอนนี้ความรู้สึกในหัวใจเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณว้ายเนาะก็ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดูเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกันในขณะที่คุณแอบชอบเขานั้นต้องบอกเลยเขาก็สนใจในตัวคุณเช่นกันนะจ๊ะนะแล้วความลับในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะเอ้ยเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณนะเอ้ยเนาะเขาอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะเอ้ยเขาอยากจะคบหากับคุณนะเอ้ยเนาะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรักนี้มีโอกาสสมหวังนะจ๊ะ นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบว่าไพ่จุดสื่อสารอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความลับในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณเอกนะ โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไพ่ขึ้นพลังงานชัดเจนเลยว่านี่คือความลับจากใจจริงๆนะนี่คือการ confirm นะนี่คือการส่งสารนะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะขนลุกไปหมดแล้วที่คุณเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือสารที่เขาอยากจะส่งถึงคุณมานานแล้วหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่านี่คือความรู้สึกในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณจริงๆนะว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่อ่ะเขาน่าจะชอบคุณเหมือนกันรู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันแล้วอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะอยากจะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกคือนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือการ confirm ว่านี่คือสารที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนี่คือความลับในใจที่เขาอยากจะบอกกับคุณจริงๆนะคะ เนาะใครรักมาไหนไหนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ